ดีค่ะ สำหรับวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาดูกันว่า ลอยกระทงปีนี้คุณจะมีโอกาสได้ไปลอยกระทงกับใครนะคะ ก็ให้คุณเนาะเลือกหมายเลขนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะสำหรับคนที่เลือกหมายเลขหนึ่งนะคะ คนคนนี้นะเขาอาจจะเป็นคนที่เปิดใจรับอะไรยากนิดนึงนะคะ ปิดหูปิดตาตัวเองนะ อาจจะด้วยนิสัยเขาเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้ว หรืออีกแง่หนึ่งคือเขาต้องเป็นแบบนี้เพราะว่าสถานการณ์มันบังคับก็ได้ค่ะ อาจจะด้วยความที่มีปัญหารุมเร้า หรือว่าไม่มีทางเลือกมากนักในชีวิตนะคะ เจอบางอย่างที่ทำให้เขาอ่ะต้องตัดสินใจทำแบบนั้นอยู่แบบนั้น เปิดใจหรือว่าเปิดโอกาสให้ตัวเองไปเจอสิ่งใหม่ หรือทำอะไรที่มันแปลกกว่าเดิมไปไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องงานเนี่ยนะคะ ถามว่าเขาก็เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะ เป็นคนที่เหมือนเป็นคนที่ค่อนข้างใจเย็นนะคะ รอคอยอะไรได้ดีเลย เป็นคนที่รอบคอบ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่มีความ เขาเรียกว่าเหมือนอาจจะช้าสักนิดนึงนะคะ อาจจะช้าสักนิดนึง เพราะว่าเขาครุ่นคิดพิจารณา ใจเย็นนะคะ เป็นคนที่ใจเย็น ชอบความสงบนะ ชอบครุ่นคิด ชอบอยู่กับตัวเอง อาจจะเป็นคน introvert หรือไม่ก็เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงนะคะ เหมือนเวลาเขาอยู่กับตัวเองคิดพิเคราะห์พิจารณากับตัวเองแล้วเนี่ย มันทำให้เขาอะมีไอเดียดีๆมากกว่ากับการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่น หรือถ้าอยู่กับผู้อื่นต้องเป็นคนที่เขารู้สึกไว้ใจ รู้สึกชื่นชอบ รู้สึกรัก เขาก็เป็นคนที่อ่อนโยนอยู่แหละในระดับหนึ่ง แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ความอ่อนโยนนั้นอาจจะไม่ชนะหลักการและเหตุผล ซึ่งหมายความว่าเขาเป็นคนที่ความอ่อนโยนมีก็จริง แต่จะมาให้แสดงออก แบบว่าเป็นคนที่โรแมนติกนะคะ รักก็รักแสดงอะไรแบบนั้นน่ะ คือยากนิดนึงนะคะ และในขณะเดียวกันคนคนนี้ดูเป็นคนที่มีคู่รักคู่ครองที่ยากนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่พิจารณาอะไรด้วยหลักการและเหตุผลไม่หมด อ่ะ อาจจะมีอะไรที่ตายตัวว่าจะต้องเดินเส้นทางนี้เท่านั้น จะต้องเป็นแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไม่ยืดหยุ่นให้กับตัวเองนะคะ ก็เคร่งครัดกฎระเบียบ แต่เขาเป็นคนที่ทุกอย่างต้องยุติธรรม คุณนะคะ ถ้าเกิดอยู่ใกล้คนคนนี้นะ ความยุติธรรม ความเป็นธรรมเนี่ย รับรองนะคะ จะไม่มีทางที่รู้สึกเสียเปรียบนะ นะคะ เขาเป็นคนที่ปรับสมดุลได้ดีด้วยนะ พยายามทำให้ทุกอย่างอะมัน คือทำให้ทุกสิ่งรอบตัวมันอยู่ในสภาวะที่โอเคอยู่ตลอดอะค่ะ เขาอาจจะเป็นตำรวจทหาร เป็นนักกฎหมาย ทนายความ หรือเป็นใครก็ตามที่อาจจะกำลังเรียนนิติศาสตร์นะคะ เป็นคนที่ ถ้าไม่ได้อยู่ในสายอาชีพนี้แต่เป็นคนที่มีจิตใจซื่อตรงคำไหนคำนั้นนะคะ เป็นคนที่ไว้ใจได้เลยค่ะ นะคะ รักธรรมชาตินะคะ ชอบอยู่อย่างสงบรักสัตว์เนาะ เป็นคนที่อาจจะทำอะไรหรือเกี่ยวข้องกับสัตว์เลี้ยงนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ป่วยง่ายด้วยนะคะ มีอาการป่วยง่าย ร่างกายภูมิคุ้มกันอาจจะแบบป่วยไข้ได้ง่าย นะคะ เป็นหวัดปวดหัว ขี้หนาวนะคะ อืม ประมาณนี้นะคะ ก็ น่าจะเป็นคนประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีเมถุนตุลกุม เมษสิงห์ธนู สำหรับคนที่เลือกหมายเลขหนึ่งค่ะ ที่เลือกหมายเลขสองนะคะ คนคนนี้นะคะ ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนที่ เข้ามาทำให้คุณสดใสก็จริง บรรยากาศดูแบบ คือมันทำให้หัวใจชุ่มชื่น แต่มองเหมือนว่าเขาน่าจะค่อนข้างที่จะมีความเจ้าชู้นะคะ คนคนนี้ ค่อนข้างเจ้าชู้ ขี้เล่นนะคะ ดูอ่อนโยนก็จริง น่ารักสดใส แต่ความรู้สึกเนี่ยจะไม่เปิดเผย หรือว่ายังหวงแหนความรู้สึกของตัวเองนะ ยังไม่พร้อมที่จะรักใครจริงจัง ยังเลือกอยู่ หรือมีตัวเลือกให้เข้ามาเนี่ยเยอะแยะมากมายนะคะ อาจจะมีปัญหาทางการเงินด้วยนะ จึงต้องตระหนี่ถี่เหนียว หรือถ้าไม่มีนะคะ ก็เป็นคนที่นิสัยไม่ค่อยเปย์ นิสัยแบบว่าเขาอาจจะไม่ค่อยจ่ายเท่าไหร่นะ อาจจะด้วยความที่แบบเป็นคนที่รู้จักใช้เงินก็ได้ค่ะนะคะ ทีนี้นะ ดูแล้วเนี่ยคุณจะเห็นว่าความสดใสของเขาเนี่ยความน่ารักนะคะ ความดูดีเข้ามาทำให้ทุกคนนะคะ อยากจะมอบความรักความรู้สึกทุกคนกรี๊ดกราด แล้วก็บางทีนะกลายเป็นตัวเลือกของเขาเยอะแยะมากมาย หรือเขาก็มีตัวเลือกโดยที่เขาเองก็อาจจะแบบ ไม่ได้ตั้งใจนะคะ แต่ใครๆก็เข้ามาหลงมาไหล ทีนี้นะคะ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่อยู่ในสายงานที่เกี่ยวกับศิลปะ การจินตนาการ ดูเป็นคนที่ชอบจินตนาการนะคะ ไม่เป็นเพียงแค่วาดรูป อาจจะแต่งเพลง ชอบร้องเพลง คือมีความเป็นศิลปินค่อนข้างสูง และดูดีด้วยอย่างที่คุณเห็น ดูมีเสน่ห์มากๆนะคะ เอ่อ ทีนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นคนที่อยู่ในราศี พฤษภกันมังกร แล้วก็มีนกรกฎพิจิกนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ ที่เลือกหมายเลขสามนะคะ คนคนนี้จริงๆแล้วถ้าพูดในเรื่องของการงานนะ เขาเป็นคนที่ เขาเรียกว่ามีหัวคิดในการเริ่มต้นใหม่แล้วก็ลงมือทำด้วยนะคะ เป็นคนที่รักธรรมชาติดูแล้วนะ ถ้าจะทำงานเกี่ยวกับ เกษตรนะคะ พืชผลต่างๆ มีความละเอียดอ่อน เป็นคนที่พร้อมจะเริ่มต้นใหม่อยู่เสมอ แล้วก็ทำให้ดีด้วยนะคะ เขาพร้อมที่จะก้าวหน้าแล้วก็อยากได้ผลลัพธ์ เพราะนั้นคนคนนี้นะคะ พอดูไพ่อื่นๆแล้วเนี่ย เขาเหมือนเป็นคนที่ ถ้าเขาต้องการอะไรทำอะไรเนี่ย นะ อยากจะทำอะไรเขาจะต้องทำให้สำเร็จ อยากได้คนนี้สมมตินะ เขาต้องได้ อยากได้จุดนี้ เขาเป็นคนดูเหมือนชอบเอาชนะด้วยนะคะ เป็นคนชอบการแข่งขัน พร้อมที่จะแข่งขัน พร้อมที่จะไขว่คว้าให้ได้สิ่งนั้นมาเลยนะ นะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะ ก็คือเหมือนมองเห็นว่า คนคนนี้นะคะ อาจจะมีคนรักอยู่แล้วนะคะ หรือมีคนที่ชื่นชอบเขาอยู่แล้ว แล้วอาจจะคบคุยกัน แล้วทีเนี้ยมันอาจจะเกิด เขาเรียกว่ามันดูมีสภาวะบางอย่างที่ อาจจะทำให้เกิดความหึงหวง ความเขาเรียกว่าการปกปิดไม่เปิดเผยบางอย่าง นะคะ หรือมันมีเขาเรียกว่าความไม่น่าไว้วางใจบางอย่างเข้ามาด้วยนะคะ เพราะแน่นอนแหละอาจจะเป็นคนที่มีคู่รักคู่ครองอยู่แล้วหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีเมษสิงห์ธนูนะคะ เมษสิงห์ธนู แล้วก็เมถุนตุลกุม ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมค่ะ